สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆอีกแล้วนะครับผม คลิปนี้อยู่กันที่ยโสธรนะครับ ตัวที่ดินถมล้อมรั้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมพร้อมปลูกสร้างได้เลยนะครับรั้วเป็นคอนกรีตอย่างดีนะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนะครับผมนสสี่จ เนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวานะครับผมถมล้อมรั้วแล้วนะครับ ห่างถนนสี่เลนแค่หนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับผม ที่ดินสวยทำเลดีนะครับ แปลงนี้ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับผม ได้เนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวาเลยนะครับ อยู่ในแหล่งชุมชนนะครับผม ปลูกบ้านแล้วยังมีที่เหลือๆนะครับทำอย่างอื่นได้อีก การเดินทางก็สะดวกสบายนะครับ ติดถนนทั้งสองด้านเลยนะครับ เข้าออกสะดวกผมพิกัดนะครับ อยู่บ้านดู่ทุ่งนะครับ ตรงข้ามศูนย์เพาะชำกล้าไม้จังหวัดยโสธรนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือจะนัดชมที่ก็สายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเคยครับ ถ้ายังไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนสามารถคลิกที่ชื่อคลิปก็ได้นะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆจะเด้งขึ้นมา เพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่นายหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ